สวัสดีค่ะ มาเจอกับใหม่นะคะ กับเพจบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวรานะคะ วันนี้นะใหม่มาในเรื่องของสร้างค่าใช้จ่ายด้วยบัตรประชาชนของคนอื่น อันนี้นะที่เปิดหัวมาอย่างนี้ไม่ใช่การแนะนำนะคะ ต้องบอกก่อนนะ คือใหม่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ท่านผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้รับคำแนะนำมาว่าในการที่เราจะทำให้ค่าใช้จ่ายของเราเพิ่มขึ้น ให้ไปหาบัตรประชาชนมาใช่ไหม แล้วก็ทำรายจ่าย และแนบบัตรประชาชนของเขาอ่าซึ่งเจ้าตัวรู้หรือเปล่าวันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้ใหม่จะมาบอกว่าจุดเสี่ยงของการทำแบบนั้นน่ะมีอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามใหม่นะ ส่วนตัวนะ ใหม่ไม่อยากให้ทำเลย คือเราควรจะหาวิธีการบริหารภาษีอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทางนี้ แต่วันนี้ใหม่มาบอกจุดเสี่ยงของการทำแบบนี้นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ คือตอนที่เราเอาบัตรประชาชนของคนอื่นเนี่ยมาใช้ทำเป็นค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเจ้าตัวเขาเองอ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะ อันเนี้ยเป็นความอันตรายมาก เพราะเขาอ่ะก็จะเอาเรื่องเราได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ข้อที่สอง คนที่เราไปขอบัตรประชาชนเขามา เขาอาจจะรู้เรื่องและร่วมด้วย อ่า อาจจะช่วยหรือได้รับค่าตอบแทนอะไรก็ตามอะนะคะ แต่พอทำแบบนั้นไปอ่ะ สิ่งที่เกิดความเสี่ยงเลยนะ คือสมมุติว่าเขาอ่ะไปลงทะเบียนเป็นผู้มีรายได้น้อย หรือว่าไปลงทะเบียนอะไรของทางรัฐว่ารายได้ไม่ถึงกี่บาทอะไรแบบนี้ค่ะ โดยที่เขาไม่รู้หรอกนะว่าเราอ่ะเอามาใช้ค่าใช้จ่ายอ่ะจำนวนเท่าไหร่เป็นค่าใช้จ่ายของเราคือควรจะเป็นรายได้ของเขาถูกต้องไหมคะ แล้วเขาเองอ่ะก็ไม่ได้ยื่นภาษีด้วยนะคะ โป๊ะมันแตกตรงนี้ล่ะค่ะทุกคน คือถ้าทางสรรพากรนะ เกิดเอ๊ะขึ้นมากับข้อมูลที่เราให้ไป เราก็เข้าไปดูว่าอ้าวจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่เห็นจะมีการยื่นภาษีเลยนี่นา เออ แล้วตกลงอ่ะเขาเนี่ยเป็นเอ่อผู้เป็นลูกจ้างของเราหรือว่าคนที่เราจ้างจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดการสืบสาวราวเรื่องแล้วไปเจออะไรบางอย่างว่าเราอ่ะเอาเขามาทำเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะทำให้แบบเกิดเรื่องอื่นอีกมากมายเลยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ใหม่ก็เลยมาบอกนะว่าอันเนี้ยเป็นจุดเสี่ยงในการที่เราเอาบัตรประชาชนของคนอื่นมาทำเป็นรายจ่ายของบริษัทเราทั้งที่มันไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทางแก้เนี่ยเบื้องต้นเลยอ่ะใหม่คิดว่าควรวางแผนภาษีตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแล้วหาทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่วิธีการนี้จะดีที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ